ไหนมานอนคุยกันสิอาการเป็นยังไง หืม เดี๋ยวด้วย อาการเป็นไงง่อยง่อยฮะ ฮะ ด้วย อาการเป็นไง เบื่อเซ็งหรือยังไง ฮะ อากาศก็ไม่ร้อนนะฮะ หืมเป็นไง อากาศเป็นไง อาการเป็นไง ฮะ ฮะอะไร คุยมั่งที่แรกไม่คุยเลยล่ะฮะ ฮะ ต้องให้แย่ต้องให้แย่หรือยังไงฮะ ฮะต้องให้แย่หรือไง เป็นยังไง หืม มันเป็นยังไง ฮะ โอ้ย <laughs> ยังไง ไหนดูลายนิ้วมือดิดูลายมือดิ โอ้โห มือนิ่มจังเลย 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 <laughs> จักระเดียมไหม จักระเดียมป่ะโอ้ ฮะ <laughs> ดูทำหน้า ไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
จักเรียม
อ๋อจักระเดียม <laughs> อาการมันเป็นยังไงแหลงเล่าให้ฟังไง ฮะ เบื่อ อะไรอ่ะ ไหนดูลายนิ้วมือด้วยว่ามันมีหวยขึ้นไหม ดูหวยก่อน มีหวยไหมเนี่ย ขอหวยได้ไหม ชวด ขอหวยได้ไหม เป็นไง เดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวก็จะเหงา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  ฮะ อันเหงาเหงาเหงา จักระเดียมป่ะจักระเดียมไหม เงี้ย จักระเดียมป่ะ จักระเดียม <laughs> จะกินอะไรเปล่า หมากพลูอะไรไหม ฮะ เพื่อน เพื่อน โอ้
ไปไปพ้นไป
เอาแล้วเอาแล้ว
ไป
หงุดหงิดแล้วจะไม่อยู่แล้วจะเหงานะ ฮะ ยอมเหงาว่างั้น ฮะ ยอมเหงาเหรอ อยู่คนเดียวเหงานะบอกให้ เอ้ยจะเป็นหลับตาหลับตา หลับตาหลับตา ไม่สนใจใช่ไหม ฮะ งั้นไปก่อนนะ สวดไปก่อนนะ ไปก่อนนะ โอเคพักผ่อนนะ บ๊ายบาย อ่ะหอมก่อน อืม